新 buddyfight 雷帝軍とカオスのスペシャルパックが登場。俺たちの再決戦見逃すなよ。超激突 Batzz VS Geargod、5月18日発売。
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับแอดมินโอปอนะครับ กับคอลัมน์รู้ก่อนใครนะ วันนี้ก็จะมาเป็นชุดของชินบาชิ buddyfight SP นะครับ ก็เป็นบันบาสเป็นบาสกับเกียร์ก็อตนะ ก็ในชุดนี้ก็ตามชื่อชุดเลยนะครับ ก็จะเป็นการ์ดเสริมจักรพรรดิสายฟ้ากับการ์ดเสริมของ Chaos นะที่ออกมาในภาคชินทำให้2 deck นี้นะมีความแข็งแกร่งสู้กับ deck ภาคชินได้นะครับก็ตอนเบื้องต้นนี้ก็เป็น ad นะเป็นโฆษณานะของทางญี่ปุ่นนะเป็นเวอร์ชั่นที่ขายเฉพาะภาษาญี่ปุ่นนะภาษาอังกฤษไม่ออกมานะครับแล้วก็มีของไทยก็ตามภาษาญี่ปุ่นนะก็มีแปลออกมานะครับใน1กล่องนะก็จะมีการ์ด42แบบนะ42ใบแล้วก็มีการ์ดสุ่มใบหนึ่งนะครับ กล่องละ135บาทนะก็มีทุก world เลยนะมีทุก world เลย11 world นะครับ ก็ไปสั่งกันได้นะส่งวันที่21กรกฎาคมนี้นะครับ มาดูกันที่ใบแรกดีกว่านะครับ จักรพรรดิสายฟ้าจอมพิทิตบาบัสดาโกรอแยลนะก็เป็นดาโกรอแยลในร่างใหม่นะครับจนกว่าจะไปถึงจุดสูงสุดใครจะไปยอมหยุดกันนะครับคอร์สด้วยการนำจักรพรรดิสายฟ้า1ใบในสนามลง drop และจ่าย2 gauge นะครับ ในระหว่าง turn เราการ์ดนี้ไม่ถูกทำลายไม่ถูก rest ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะแล้วก็มี Overthrow นะ Overthrow เมื่อเริ่มต้นช่วง Attack Phase ของเราครับทิ้งการ์ด1ใบในมือนะ call monster จักรพรรดิสายฟ้าจากกองการ์ด1ใบนะโดยจ่าย cost นะครับโดยจ่าย cost แล้วก็สลับกองนะ จากนั้นในระหว่างเกมนี้นะการ์ดทุกใบในสนาม ของเราจะได้รับ power บวกหมื่นบวก critical นะมี penetrate และ triple attack บวกให้ทั้งเกมเลยนะบวก stat ให้ทั้งเกมเลยนะครับบวกหมื่น บวกคีหนึ่งนะ ทุกใบเลยนะ นะครับสุดยอดการปะทะบัสเอ็กกาโอนะครับห้ามประมาทนะกาโอ ไม่แพ้เด็ดขาดนะครับ นำ monster กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าจากกองการ์ดเราไม่เกิน3ใบลง drop นะครับและสลับกองการ์ดถ้าใน drop เรามีการ์ดที่ชื่อ world ต่างกัน5 world หรือมากกว่า ได้2 gauge 2 life นะครับจากนั้นถ้าใน drop เรา7 world หรือต่างกว่าได้จั่ว2ใบด้วยนะก็ค้นหาทำให้ drop เรามีหลาย world นะได้จั่วเพิ่มนะครับ ต่อไปครับมังกรฟ้าทมิฬวังวนกับข้างอาบิเกลนะครับอาบิเกลไซส์3นะเป็นมังกรดำขาวและจักรพรรดิสายฟ้าเสียงกรีดร้องของแกส่งมาไม่ถึงฉันหรอกไม่มีวันนะครับ ทำลายการ์ดบนสนามของเรา1ใบนะ และได้ soul หนึ่งโอ้ทำลายนะไม่ต้องจ่าย gauge นะครับเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายการ์ดบนสนามของคู่แข่ง1ใบนะ ไม่ต้องจ่าย gauge ได้ soul หนึ่ง Overthrow นะครับ ในระหว่าง Attack Phase ของทั้งสองฝ่ายนำมังกรดำที่มีความสามารถเซตจาก drop 1ใบไปไว้ใต้กองการ์ดและจ่าย1 gauge ครับ ในระหว่าง fight นี้การ์ดทุกใบ ในสนามคู่แข่ง Power และ Defense ลบอย่างละ 5,000 และคีลบ1นะ ระหว่าง fight นี้ก็คือระหว่าง เกมนี้นะอันนี้ใช้ภาษาลักลั่นนะ อันนี้คือในระหว่างเกมนี้ อันนี้ใช้ระหว่าง fight นี้นะ เอา buddyfight ก็ใช้ fight นะ <laughs> อันนี้ใช้เกมนะ เอาก็เป็นว่าเข้าใจในคำพูดเดียวกันนะ ระหว่าง fight ก็คือตลอดเกมเลยนะครับ ก็ลบคลิกเข้าไปนะเอามาใช้กับสายของเลคเวียมได้นะครับ แต่ครับกับผลึกฟ้าอัศนีฮะ อันโดอาโทล่านะครับ เป็น Overthrow นะ defense 9,000 นะครับ ถ้าพวกเธอยังคงเชื่อมั่น ประกายแสงนี้จะไม่มีวันหายไปครับ จ่าย 3 gauge นะได้ 2 soul การ์ดนี้บนสนามนะครับ ไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดและ life จะไม่รับความเสียหายนะ Overthrow นะครับ ระหว่าง turn ของคู่แข่งจ่าย 2 life ครับ call Prism Dragon ที่มีคำว่าอาโทล่า จากมือหรือ drop zone ไม่เกิน 1 ใบนะครับ ทับการ์ดนี้โดยไม่ต้องจ่าย call cost และในระหว่างเกมนี้ความเสียหายที่คู่แข่งได้รับจากความสามารถของการ์ดเราจะไม่ถูกลดลงได้เนอะ ก็ จ่าย2 life เนอะแต่ตัวนี้ก็ได้ 3 gauge แล้วอะ มี penetrate และ double attack นะก็เปลี่ยนร่างมาเป็นอาโทราได้นะครับ turn คู่แข่งเนอะจ่าย2 life ต่อไปครับมังกร จักรกลทะลวงฟ้า Chaos Bus นะครับ เป็น Chaos Bus นะ Overkill นี้ Overkill ธรรมดานะ เมื่อเริ่มต้น Final Phase ของเราจ่าย life 1หน่วย และทิ้งการ์ด1ใบในมือ stand Chaos ทุกใบในสนาม และจนจบ turn นี้ Chaos ทุกใบในสนามของเราจะ cri +1และได้รับ Attack Phase เพิ่ม แล้วก็กองทัพเทพจักรกล จะไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง และความสามารถของการ์ดเหล่านั้นจะไม่ถูกยกเลิกด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งด้วยนะ ต่อไปครับกับดาบราชันผู้กล้าเทพจักรกลเลวาทิน เลวาทินร่างใหม่นะจำนวน gauge ที่ระบุใน Equip Cost จะลดลง 1 gauge ตามจำนวนการ์ดบนสนามเราเนะ Equip Cost คือ 5 gauge ครับ ก็ถ้ามี 5 ใบก็ลด 5 เลยนะ นับจำนวน item เลยนะ นับจำนวน item นับจำนวนเวทเซตด้วยนะครับ การ์ดนี้ได้ตีได้แม้มี monster ในช่องกลางของเรา การ์ดนี้ไม่ถูก rest และ cri ไม่สามารถถูกลดลง ได้นะ มี Penetrate และ Double Attack ด้วย ต่อไปครับกับผู้ชี้นำทางแห่ง Chaos Gear God เวอร์ชัน Zero นะ เป็น Overkill Reboot นะครับ ในระหว่างการโจมตี turn คู่แข่งทิ้งการ์ด1ใบ ยกเลิกการโจมตีจากนั้นหากคู่แข่งตี 4 ครั้งหรือมากกว่า จะจบ turn นั้นทันทีนะ จบ turn เลยนะ ไม่ใช่จบ phase อย่างเดียวนะครับ ในที่สุดก็เริ่มได้แล้วสินะ buddyfight ของฉันนะจ่าย 3 gauge นะนี้ เป็นไซส์ 90 นะ power 70,000 เมื่อเริ่ม Attack Phase ของทั้ง 2 ฝ่ายนะครับ call monster Chaos ที่มีไซส์ 3 หรือต่ำกว่าจากมือ หรือ drop นะ Attack Phase นะ มือหรือ drop โดยไม่ต้องจ่าย call cost ครับ แล้วมี Chaos Drain นะ สุดยอดการปะทะ Gear God Wisdom นะครับ Gear God Wisdom นะ Gear God ฉันเชื่อพลังของแก yes Wisdom นะจ่าย gauge หนึ่งเลือก 1 อย่างนะ แล้วก็ใช้ความสามารถของการนี้ได้แค่ 1 ครั้งใน 1 turn เท่านั้น เลือก Chaos 1ใบในสนามเรา จนจบ turn นี้ Power และ Critical ของการ์ดที่เลือกนั้น จะไม่ถูกลดลงด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งได้ และ call monster Chaos จากช่อง drop โดยจ่าย call cost ได้ 1 ใบนะ นะครับ มังกรอัศวินจักรพรรดิสายฟ้าดัมบังเกอร์ Dragon นะครับกระดัมบังเกอร์นะกลับมาใหม่ มังกรเหล็ก มังกรแดง มังกรสายฟ้านะมังกรสายฟ้า ขีดจำกัดอะไรนั่น เดี๋ยวจะข้ามให้ดูนี่แหละวิถีของลูกผู้ชายนำการ์ดจาก drop เรานะสองใบเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ call cost ด้วยการไม่ต้องจ่าย gauge เลย เป็น monster ที่เท่มากเลยไม่ต้องจ่าย gauge แต่ได้ soul ถึง2ใบนะ เลือก Magic World Dungeon World หรือ Hero World จนจบ turn ชื่อ World ของการ์ดนี้ถือว่าเป็นชื่อเดียวกับการ์ดที่เลือก ความสามารถนี้ใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะ เมื่อคู่แข่งทำการตีย้ายเป้ามาที่การ์ดนี้นะครับ มี double attack นะ ก็โอ้ความสามารถก็คือเปลี่ยน world นะ ก็คือเปลี่ยน world กับย้ายเป้ามี double attack โดยที่ไม่ต้องจ่าย gauge นะเอามาเปลี่ยน world ที่เราอยากจะเปลี่ยนนะไหนๆดำก็ถือชื่อ world ของการนี้ถือว่าเป็นชื่อเดียวกับการ์ดที่เลือก ใช้ได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะก็คือถือว่าได้สองอันเลยนะ Dragon ก็มีเนอะไม่ได้เปลี่ยน มังกรสุริยันจักรพรรดิสายฟ้าบัน Dragon นะครับ บันพยายามสุดสู้สู้สู้เลยบัน เลือก Darkness Dragon World หรือ Star Dragon World เปลี่ยนชื่อ World เป็นชื่อเดียวกับอ๋อ Star หรือ Darkness นะบันมีสาม World จะเปลี่ยนอะไรก็ได้นะ ได้เป็นจบ turn นะระหว่าง Attack Phase ของเราเลือกการ์ดบนสนามของเราหนึ่งใบ สามารถนำการ์ดนี้กลับขึ้นมือได้ ถ้านำกลับ stand การ์ดที่เลือกนะครับ เป็นสุริยันนะมี penetrate สเฟียนะ reprint ออกมาใหม่นะครับ ดาบจักรพรรดิสายฟ้าเขี้ยวมังกร เบลเอ็กบังเกอร์นะครับ เอาวิถีชีวิตกับความโรแมนติกของผู้ชายไปกินซะ จ่าย2 life นะครับ การ์ดนี้บนสนามจะไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง และไม่สามารถถูกกลับขึ้นมือโดยความสามารถของการ์ดคู่แข่งได้ หากเรามี monster ที่มีคำว่า Blast อยู่ในชื่อ ในสนาม ไซส์ของการ์ดที่มีคำว่า Drum หรือ Bun ในชื่อการ์ดจะลดลง2นะระหว่างเกมนี้หากใช้ Overturn กับหรือว่าโทไปแล้วนะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าใช้ทั้งคู่ไปแล้ว การ์ดนี้จะได้รับ triple attack ด้วยนะครับ ก็เอามาลดไซส์นะลดไซส์ ต้องมี Blast ก่อน ถ้าเกิดมีแค่ Drum กับ Bun ไม่ได้นะ ต้องมี Blast ก่อน ต่อไปครับ Dragon Shield โล่แห่งจอมพิชิตนะครับ พลังของจอมพิชิตจะช่วยหยุดการโจมตีทุกรูปแบบนะ หยุดตีถ้าใช้ Overturn หรือ Overthrow ไปแล้วจะ ความจนจบ turn นี้ความเสียหายที่ได้รับจะลดลง 1 หน่วยด้วยเนี่ย เอลกิโฮเต้นะอัศวินศักดิ์สิทธิ์แห่งฟ้าอัศนีนะครับ จงตื่นขึ้นหอกนี้เพื่อฟ้าอัศนีนะ นักผจญภัยอัศวินแล้วก็จักรพรรดิสายฟ้านะ เมื่ออัศวินที่มีการ์ดนี้ใน soul โจมตีการ์ดนั้นจะได้ double attack Overturn นะครับ ระหว่าง turn ของเราทิ้งอัศวิน 1 ใบจากมือนะ นำ item อัศวินจากกองการ์ดไม่เกิน 2 ใบมาใส่ได้ โดยไม่ต้องจ่าย equip cost และสลับกองการ์ดนะครับ ได้จ่าย item 2 ใบเลยแบบฟรีๆเลย หาก็ได้ ครับเรือรบชั้นจักรพรรดิสายฟ้าซาสึกิครับ call unit ของซาสึกิรวมพลังกับพลังของจักรพรรดิสายฟ้า ตอนนี้สามารถสร้างพลังงานได้ไร้ขีดจำกัด power 12,000 defense พันนะเป็นไซส์5การ์ดนี้ไม่ถูกทำลาย ความสามารถไม่ยกเลิกด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะ ขึ้นมือได้ ขึ้นมือได้นะ เมื่อทำการ station นะครับนำ monster จาก drop เราไม่เกิน 2 ใบเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ต้องเป็น monster อย่างเดียวนะ เมื่อจบ turn นำ monster คูทูเปอร์หรือกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าบนสนามเราไม่เกิน 3 ใบเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ เคาน์เตอร์ครับ ในระหว่าง Attack Phase ของทั้งสองฝ่าย call monster จากใน soul ของการ์ดนี้ไม่เกิน 1 ใบโดยจ่าย call cost นะครับ ก็ ไม่ต้องจ่าย gauge นะก็ถือว่าอัปเกรดร่างใหม่มาจ่าย ใช้เรียกได้โดยไม่ต้องจ่าย call cost ได้นะมี station นะครับ และ soulguard ไม่มี penetrate ไม่มีอะไรนะตีแบบดื้อๆเลย ต่อไปครับ มังกรดาราอัศนีแจ็คไนท์ overkill เหรอ overturn overturn แล้วไหมอ่ะ ไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ Overkill Over Limit นะ มันน่าจะเป็น Over Limit ไหม จากไหน Over Limit ดูภาษาอังกฤษเขาก่อน ของภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า overload อะ overload overload นี่เขียน over limit นะ มันก็ไม่น่าจะใช่ overkill นะ เพราะ overkill มันของอันอื่น ไม่รู้ภาษาไทยจะเปลี่ยนหรือเปล่านะ การ์ดนี้อยู่ในสนามหรืออยู่ใน soul ของ Neo Dragon soul ของการ์ดทุกใบ ในสนามของเรานะ จะไม่ถูกทิ้งด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง Overturn นะครับ ในระหว่าง Attack Phase ของทั้งสองฝ่ายทิ้งการ์ดหนึ่งใบในมือเรา call Jackknife จากกองการ์ดทับการ์ดนี้โดยไม่ต้องจ่าย call cost และสลับกองการ์ดได้นะ cost ด้วยการจ่าย1 gauge ระหว่างทับนะครับ ต่อไปกับจอมแผนการ Chaos Sphere นะ Sphere กลับมาใหม่ เป็น Chaos ไม่ได้เจอกันนานนะพี่น้องนะครับ เป็นเทพจักรกลนะ แล้ว Dragon แล้วก็ Chaos เมื่อการนี้เข้าสู่สนามด้วยความสามารถของการ์ด หากเรามีเทพจักรกลใบอื่นอยู่ จนจบ turn นี้การ์ดนี้จะได้รับ Double Attack นะ เมื่อการนี้ตีครับ หากบนสนามของเรามี Chaos 2ใบหรือมากกว่า ได้ gauge ได้2 life หากมี3ใบหรือมากกว่า จะได้จั่ว1ใบ นะครับกับ ศักดิ์ศรีของทหารรับจ้างดากมเลม เจตจำนงนี้ไม่ใช่ของปลอมนะครับ cost ด้วยการนำการ์ดหนึ่งใบจาก drop เข้าสู่ soul นี้และจ่าย gauge หนึ่ง Duel Golem ทุกใบในสนามจะได้บวก1 critical นะครับ เมื่อ Duel Golem บนสนามของเราถูกทำลายจะได้รับ life 2หน่วย หากอยู่ในระหว่าง turn ของเราจะได้จั่ว1ใบและ stand การ์ดนี้นะ ก็ใบนี้สามารถเอามาทำ combo จั่วได้นะ ทำลายทีหนึ่งก็บวก2 life และจั่ว1ใบ มาทำลายกับ Chaos Train ได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำกัดว่าทำลาย ความสามารถของคู่แข่งนะทำลายด้วยตัวเองก็ได้ ครับความเป็นปีอันหวานหอม Chaos Elchinius นะครับ ความงดงามมีอยู่ในภาชนะที่เกิดขึ้นจากความวุ่นวาย นำโรคร้ายจาก drop เราไม่เกิน2ใบเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้และจ่าย2 gauge หาก item บนสนามเรามีโรคร้ายอยู่ใน soul 3ใบหรือมากกว่า ไซส์ของการ์ดนี้จะลดลง 3 เราสามารถไล่การ์ดเวทมนต์โรคร้ายที่อยู่ใน soul ของการ์ดนี้ได้นะ ก็อัปเกรดใหม่นะครับ ก็ไล่การ์ดจาก soul ได้ กับ ไซส์ลดด้วยนะ ยักษาแห่งเขาโอเอ เจ้าหนูอิบุกินะครับ อย่าทำให้เบื่อนักล่ะพอดีข้าว่างนะ นำการ์ดจากมือของเราไม่เกิน1ใบเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ในสภาพคว่ำและจ่าย2 gauge size ของยักษ์ลอบสังหารที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็น2หรือต่ำกว่าจะลดลง2เมื่อการ์ดนี้ตีครับ เลือกยักษ์ลอบสังหารจาก drop เราไม่เกิน1ใบเข้าสู่ soul คว่ำนะเป็นยักษ์จากลอบสังหารก็ต้องเข้าสู่ soul คว่ำนะครับ มี Double Attack Ambush และมี soul guard ด้วย และกับ Chaos Seal นะครับ มาเล่นกันเถิดฮะ นำ monster บนสนามของเรากี่ใบก็ได้เข้าสู่ soul ของการ์ดนี้และจ่าย2 gauge นะเป็นภูตวีเดอร์สาหาและ Chaos นะครับ เคาน์เตอร์นะครับ call การ์ดนี้ได้จากมือโดยจ่าย call cost หาก drop เรามี 10 ใบหรือมากกว่าจะได้บวก power 15,000 และ defense บวก 15,000 บวก2 critical นะครับ บวก power ให้ตัวเองนะมี triple attack นะ เป็นไซส์3นะของ Chaos นะ ค่าพลังพันเดียวพันเดียวแต่สามารถบวกได้อีก 15,000 เลยนะครับ ลดประจำนวนประชากรนะใช้1ครั้ง1 turn จ่าย life 1 Chaos Delibird นะอันนี้กลับมาในภาพใหม่นะครับ เปิด3ใบหยิบใบหนึ่งนะครับ มินิเกียร์ก็อตสเกเลตันนะครับ ฉันคืออาวุธลับที่มีความเป็นไปได้ไร้ขีดจำกัด เก็บซ่อนอยู่ภายในสเกเลตันไง call มินิเกียร์ก็อตสเกเลตันได้1ครั้งใน1 turn นะครับ เปิด4ใบครับ หาเกียร์ก็อต1ใบขึ้นมือนะที่เหลือลง drop นะครับ ก็ใช้กับ deck มินิเกียร์ก็อตได้นะ สู่ปลายทางของความชื่นชมจีบีเพนด้าลูกพี่ย่อมไม่มีคำว่ามาสายนะครับ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามทิ้งการ์ดบนมือของเรา1ใบ ถ้าทิ้งนำ monster ที่มีไซส์2หรือสูงกว่าที่มีคำว่าบัสในชื่อการ์ดหรือ item จักรพรรดิสายฟ้า ก็คือนำบัสนะไซส์2หรือว่า item จักรพรรดิสายฟ้าจากกองเราไม่เกิน1ใบนะครับ เอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะขึ้นมือ อันนี้หนึ่งก็คือ อันนี้หาจากกองนะ อันที่2คือเมื่อจักรพรรดิสายฟ้าใบอื่นจะออกจากสนามครับนำการ์ดนี้ลง drop ถ้านำการ์ดนั้นจะยังคงอยู่ในสนามได้นะ อันนี้ปีศาจยิงไม่เลือกหน้าโกบุสนะครับ กลับมาในร่างใหม่นะ เมื่อจักรพรรดิสายฟ้าเข้าสู่สนามจะได้ gauge ได้ life ได้จั่วนะ เทพยักษ์สา overturn โกจินมารุนะครับ โกจินมารุกลับมานะกลับมา power defense อย่างละ 9,000 นะครับ เพื่อพิฆาตความชั่วเทพยักษ์สาจึงต้องห่มร่างด้วยแสงอัศนี นำ monster บนสนามของเรา2ใบใน2ใบเข้าสู่ soul จ่าย2 gauge ครับ เมื่อเราร่ายการ์ดเวทมนต์จนจบ turn นี้การ์ดนี้จะได้รับ Triple Attack และ Counter Attack Overturn นะครับ ในระหว่าง Attack Phase ของเราทิ้งการ์ด1ใบในมือ จนจบ turn นี้การ์ดทุกใบในสนาม สามารถโจมตีคู่แข่งได้แม้คู่แข่งจะมี monster ในช่องกลางนะ และบวกอีก1 Critical ด้วยนะ ก็ Overturn นะ ตีกันรัวๆเลยนะครับ อันนี้ ทุกใบในสนามเนี่ยไม่จำเป็นต้องบอกว่าเป็นเผ่าอะไรนะให้ทุกคนเลยเท่าเทียมกัน ลูกพี่ overturn แห่งพระเพลิงดูเอลเยเกอร์ ไดนาไมต์ไคนะครับ วางทับลูกพี่ราชมังกรและหรือกองทัพจักรพรรดิสายฟ้า1ใบและจ่าย3 gauge มีเคาน์เตอร์ครับหากใน turn นี้เราตีไปแล้ว3ครั้งหรือมากกว่า call การ์ดนี้จากมือโดยการจ่ายคอร์สได้ และมี overturn ครับในระหว่าง Attack Phase ของเราจ่าย life 1หน่วย จนจบ turn นี้ cri จะบวก1นะการที่ cri จะบวก1ตีมที่ไม่ใช่ลิงก์จะไม่ถูกยกเลิกและความเสียหายจะไม่ถูกยกลดลงได้นะมี Triple Attack soulguard และ lifelink 2นะครับก็ตีได้3รอบนะตีรัวๆเลยนะ ดาบแสงอัศนีคูดินอสเอทนะครับจ่าย2 gauge นะ power 10,000นะครับหากสวมการนี้อยู่สามารถสวมดาบที่คู่กันนะก็นี้ดาบนีโร่นะโลที่คู่กันได้ เมื่อการนี้ตีโดย link attack กับอัศวินใบอื่น หากเราสวมใส่โล่ด้วยจะทำลายการ์ดคู่แข่งบนสนามไม่เกิน1ใบและได้ life 1หน่วยและยิง life คู่แข่ง1หน่วยด้วยนะมี penetrate ด้วยนะเป็นนักผจญภัยอัศวินและอาวุธนะครับ เหมือนกันนะมีเป็นโล่ด้วยนะ นักผจญภัยอัศวินอาวุธและโล่ สายลมของมังกรจะพัฒนา มาพร้อมโชคชะตานะครับโล่แห่งวายุกระหน่ำดาโกกานะครับไอเทมอัศวินทุกใบจะไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะ จ่ายพลังชีวิต2หน่วยนะโดยการจ่ายคอร์สนะแต่จริงๆมันก็เรียกมาจากเอลโกเต้นะ หากเราสวมใส่ดาบอยู่นะพลังชีวิตได้รับความเสียหายที่ไม่เกิดจากความสามารถของการ์ดเราจะลดลง2หน่วยได้นะและไอเทมทุกใบจะได้รับ power อีก 10,000 ก็และ double attack เนี่ยก็ตัวเองก็บวก10,000ดาบที่คู่กันก็บวกอีก10,000นะก็เพราะไอเทมมันเดียวนะแล้วมีความสามารถ counter attack นะ counter เฉยๆไม่ใช่นะอันนี้ เขตผิดนะความสามารถผิดนะต้องเป็น counter attack นะครับ แล้วเท่ากับ Black Regalo นะครับ ทำลาย monster บนสนาม ที่เป็นมังกรดำ1ใบนะได้3 gauge จากนั้นถ้ามีมังกร one set อยู่นะจะได้3 life ด้วยนะเป็นชาร์จและฟื้นฟูนะครับของไกโตะนะพลังของแกจะไม่สูญเปล่า แจ็คอาร์มเจอวาลันส์นะครับอาวุธใหม่ของแจ็คที่ช่วยความเร็ว เพิ่มให้มหาศาลนะ หากการนี้บนสนาม อยู่ใน soul นะหากการนี้อยู่ใน soul ของแจ็คไนท์จะได้รับ power defense อย่างกับ 2,000 เมื่อการนี้เข้าสู่สนาม หากบนสนามเรามีแจ็คไนท์อยู่ในชื่อการ์ดนะต้องมีแจ็คไนท์ก่อน ได้ gauge ได้ life หรือว่าจั่วนะครับก็ Cross Knight ได้นะก็มาบวกเป็นตัวจั่วของแจ็คไนท์นะ นะครับกับเมนทริชายนะครับ รายการนี้ได้ในระหว่างการโจมตีของ turn คู่แข่งและมีปริซึมอยู่ในสนามนะยกเลิกการโจมตีนะครับและนำการ์ดนี้เข้า soul ของปริซึมดราก้อนไซส์3บนสนามของเรา ถ้านำเข้าด้วยก็จะได้ life เพิ่ม 1 หน่วยและจั่วกลับมา1ใบเนี่ย ปริซึมดราก้อนที่มีการ์ดนี้อยู่ใน soul จะไม่ถูกถอด soul ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งด้วยนะครับ หยุดตีนะตอนมีปริซึมก่อน แล้วกับ Chaos Ionora Set Serial นะครับเมื่อได้รับ พลังโกลาหลนะพลัง Chaos มันจึงกลายเป็นมังกร อมตะอย่างแท้จริงนะครับนี่เป็นทั้งรอยอสูรและ Chaos ด้วยนะมังกรเกาะเหล็กนะ ในระหว่าง turn เราเลือกการ์ดบนสนามของคู่แข่งหนึ่งใบทำลายการ์ดบนสนามของเราได้ เลือกการ์ดบนสนามของคู่แข่งอ๋อก็ เลือกบนสนามคู่แข่งแล้วก็ทำลายการ์ดของเราหนึ่งใบทำลายจะ stand การ์ดนี้แล้วก็ทำลายการ์ดที่เลือกนะ มี lifelink 4นะครับหาก drop เรามีการ์ด10ใบนะยกเลิก lifelink ของการ์ดนี้ครับ power 10,000ครับมี triple attack เนี่ย lifelink 4ตีได้4รอบเลยตัวนี้นะเป็น2 cri นะ แรดโกเลมนะไรโนโกเลมนะ เป็นแรดจริงๆนะ พร้อมทะลุบุกทะลวงนะมีความสามารถเคาน์เตอร์ครับในระหว่างการโจมตีของ turn คู่แข่งหากบนสนามเรามี Duel Golem สามารถ call การ์ดนี้จากมือและย้ายเป้าการโจมตีมาที่การ์ดนี้ได้นะครับต้องมี Duel Golem ก่อนนะ แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดนี้ตีครับจ่าย1 gauge ถ้าไม่ตีก็ทำลายการ์ดนี้แล้วเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายจะได้จั่ว1ใบนะเป็นตัวป้องกันที่ดีนะครับถูกทำลายด้วยผลของอะไรก็ได้ได้จั่ว1ใบนะครับ ต่อไปครับกับ Ration Command นะครับจ่าย life 1หน่วยนะครับเลือกอย่างหนึ่งนะครับ จนจบ turn นี้ Duel Golem จะได้รับ power 11,000หรือว่า call Duel Golem ที่มีไซส์1หรือต่ำกว่าจาก drop เราโดยจ่าย call cost ได้นะครับ นี่ call cost ด้วยการจ่าย1หน่วยนะแต่ cost นี่น่าจะต้องเป็น cast cost นะเพราะเป็นเวทมนต์นะ ต่อไปครับกับผู้ใช้โรคมรณะเนรานะครับ มีความสามารถเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งทิ้งโรคร้ายนะ1ใบในมือเราถ้าทิ้ง rest การ์ดที่เลือกหากมีเวทมนต์โรคร้ายอยู่ใน soul ของ item ของเรา การ์ดที่เลือกนั้นจะไม่สามารถ stand ใน turn นี้และ turn หน้าได้นะครับ ก็ ห้าม stand ไป2 turn นะ turn เรากับ turn ศัตรูนะครับ นะครับกับ Infection Hazard นะครับเป็นโรคร้ายที่เป็นเวทเซตนะครับเวทมนต์โรคร้ายที่อยู่ที่เราไล่เนอะจะห้ามยกเลิกนะมานี่เรา ไล่โรคร้ายแล้วฝ่ายตรงข้ามจะมายกเลิกเวทโรคร้ายเราไม่ได้ง่ายๆนะต้องผ่านไปนี้ก่อนนะครับ เมื่อเราไล่เวทมนต์นะเลือก monster หรือ item โรคร้ายบนสนามของเราไม่เกิน1ใบครับ นำใบบนสุดของกองการ์ดเราลง drop นะครับหากการ์ดนั้นเป็นเวทมนต์โรคร้ายนำการ์ดนั้นเข้าสู่ soul นะ ของการ์ดที่เลือกนะ ใช้ได้1ครั้งใน1 turn นะครับ ก็ ยัด soul ได้เนี่ยง่ายๆเลยนะครับ นะ soul อะไรก็ได้นะเข้า soul ของ การ์ด ที่เลือกเป็น item หรือ monster ก็ได้นะเข้าเป็น monster ก็หนาขึ้นหรือว่าจะใช้ความสามารถ จาก soul ได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำกัดด้วยนะว่าจะเซตได้เพียงแค่1ใบนะครับ ต่อไปครับกับวิชานอกรีตสังสาระปลดเปลื้องนะครับถอด soul ที่คว่ำหน้าอยู่ ของยักษ์ลอบสังหารนะถอด soul ใบหนึ่งนะ เราได้รับ2 life และ2จั่วนะครับ เอาเฉพาะยักษ์ลอบสังหารแล้วนะครับ ต่อไปครับยุทโธทมิน บุพผาเพลิงคมดาบม่วงนะครับ จ่าย1 gauge และจ่าย1 life นะครับการนี้ตีได้แม้มียักษ์อยู่ในช่องกลางนะ เราสามารถ call ยักษ์นะตามจำนวน gauge ที่ระบุใน call จะลดลง1 gauge นะครับแล้วก็รู้สึกว่าตกความสามารถนะครับการ์ดนี้ ตกความสามารถไปความสามารถหนึ่งนะก็การนี้ไม่ถูกทำลายแล้วไม่กลับขึ้นมือด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งได้ ต่อไปนะครับกับ Chaos One Gelsia นะครับ เมื่อการนี้จะออกจากสนามโดยความสามารถ โดยไม่ใช่ความสามารถโดยการ์ดคู่แข่งนะ เมื่อการนี้ออกจากสนามโดยคู่แข่งนะครับ ตีก็โดยคู่แข่งเหมือนกันนะโดยคู่แข่งไม่ใช่โดยการ์ดโดยอะไรนะโดยคู่แข่งคู่แข่งทำให้ออกนะเราจะทิ้งการ์ดหนึ่งใบในมือเพื่อให้การ์ดนี้ยังคงอยู่สนามได้นะครับดนตรีก็ทิ้งได้นะ เมื่อการ์ดนี้ตีครับ ถ้าเรา ในสนามเรามีการ์ดที่มีไซส์เรื่องเดิมเป็น3หรือสูงกว่า2ใบนะครับ การ์ดนี้จะได้รับ Triple Attack นะเอาไปใช้กับ deck ของจอมมารบัสได้เหมือนกันนะครับ Chaos War ปราการสมบูรณ์แบบนะครับรายการนี้ได้ นะเมื่อบนสนามเรามี monster size 3หรือสูงกว่านะครับยกเลิกการโจมตีได้ gauge ได้ life นะหากมี Chaos 2ใบอยู่จะได้จั่วด้วยการนี้ไม่ถูกยกเลิกนะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ด PR นะนี้หมดไปแล้ว42ใบนะมีการ์ด VR นะ เหมือนกัน นะนี่เกียร์ก็อดเวอร์ชัน0นะก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะเป็นดาโกรอยัลนะอีกภาพหนึ่งพร้อมกับกาโอนะครับ เป็น SP นี่ดาบราชัน ผู้พิชิต release นะครับอันนี้ก็เป็นเฉพาะการ์ด Secret SP อย่างเดียวนะไม่ได้อยู่ในกล่องปกตินะ จั่วการ์ดเท่าจำนวน world ที่ชื่อไม่ซ้ำกันนะใช้ได้เพียงแค่1ครั้งใน1 turn นะการ reprint มาใหม่นะเป็นภาพตัวละครนะครับดาบราชันผู้พิชิต release แล้วก็นี่ เกียร์ก็อดเวอร์ชัน0นะ แล้วก็ Chaos Gear นะครับ นี่ก็เอามาใหม่เหมือนกันนะจั่วการ์ดเท่ากับ monster บนสนามเราและทิ้งการ์ดหนึ่งไปในมือนะเป็นภาพตัวละครนะครับโอเคก็มีการ์ด reprint นะแต่ reprint ในรูปแบบ SP นะครับถ้า ไม่อยากสุ่มหาก็ไปหาชุดเก่ามา ใช้ได้นะ โอเค อันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ในเว็บ VG Card Shop เลยนะ กำหนดส่งวันที่ 21 กรกฎาคมนี้นะ ส่วนเรื่องการ์ด SP กับการ์ดแยกเวอร์นะเดี๋ยวจะลงในเว็บอีกทีนึงฮะตอนนี้ลงกล่องไปก่อนนะ เดี๋ยวแอดมินขอทำภาพก่อน นะแล้วไปดูกันได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ